สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาทำการอัปเดตข่าวสารกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวสารในรอบนี้นะครับ ก็มาจาก Official Devil May Cry Peak of Combat ใน Discord นั่นเองนะครับ ในส่วนของการแจ้งอัปเดตในรอบนี้นะครับ จะเป็นเซิร์ฟ Global Update นะครับ ในส่วนของเอเชียเนี่ยยังไม่มีการพิมพ์อัปเดตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวเซิร์ฟของเราเนี่ยกำลังจะอัปเดตใหญ่ๆอันนี้นะครับ อาจจะไปทดลองอัปเดตในเซิร์ฟ Global ก่อน แล้วถ้าเกิดมันมีตรงไหนที่ต้องแก้ไขเนี่ยก็อาจจะแก้ไขแล้วค่อยมาอัปในเซิร์ฟเราก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมไม่ฟันธงนะครับว่า มันจะเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ แต่ก็เป็นการคาดการณ์ของตัวผมเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าอัปเดตที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับ คือมันเป็นอัปเดตที่ใหญ่จริงๆนะครับ เสียดายนะครับตรงที่ว่า สิ่งที่เราต้องการกันมาตั้งเนิ่นนานเลยนะฮะมันเพิ่งจะมาประกาศวันนี้นี่แหละ จริงๆมันประกาศก่อนหน้านี้ประมาณสัก น่าจะวันสองวันแล้วนะครับ แต่ว่าผม ก็เพิ่งจะแบบทำข้อมูล จริงๆจังๆก็คือวันนี้นะครับ ก็คือแบบจะไม่พยายามไม่ให้มันผิดพลาดนะครับ เพราะว่า มันพิมพ์แค่ มันบอกแค่รายละเอียดหัวข้อมานะครับ แต่มันไม่ได้บอกรายละเอียดของหัวข้อนั้นๆว่า หัวข้อนี้รายละเอียดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อธิบายแบบนั้นนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนรู้อยู่แล้วครับว่า ภาษาอังกฤษผมนี่คือศูนย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีบางข้อนะครับที่อาจจะ ไม่สามารถที่จะ ตีความหมายได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> นะครับ 6 7 8อ่ะ สิ่งที่อัปเดตในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 หัวข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันแล้วกันนะครับ ว่าทั้ง 8 หัวข้อนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ในบางหัวข้อ ผมอาจจะแปลผิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิด เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ดูแล้ว แล้วแปลถูกต้องเนี่ยรบกวนช่วยคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปให้ผมด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าอันไหนที่ตัวผมเองเนี่ย อธิบายผิดหรือว่าแปลผิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ ในสำหรับสิ่งที่ถ้าเกิดผมจะแปลผิดนะครับ ไปลุยกันเลยครับ เราก็มาที่กัน หัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกเนี่ยก็อย่างที่หลายๆคนเนี่ยพอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ จากที่ผมโพสต์ไปในช่องตัวเองนะครับ ก็คือ ตัวละครตัวถัดไปนะครับ ที่เป็นตัวละครใหม่เนี่ยก็จะเป็นดันเต้แงนๆนะครับ ก็คือดันเต้มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าตัวดันเต้มอเตอร์ไซค์เนี่ยยังไม่มีรายละเอียดของความสามารถ ตัวละครเนี่ยมานะครับว่าตัวละครจะออกมาเป็นธาตุไหนอยู่ในตำแหน่ง damage หรือว่าตำแหน่ง sup นะครับ แต่ว่าการันตีได้แน่นอนว่าตัวละครตัวใหม่ตัวถัดไปเนี่ยเป็นดันเต้ขับรถมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วนะครับ หมายถึงว่าชอบอาวุธ เจ้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเพชรไปกดแล้ว เพราะว่า ผมเอาเพชรเอาตั๋วแดงทุกอย่างไปกด ดันเต้แจ็คสันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดองกันต่อไปนะครับ สำหรับ หัวข้อแรกก็น่าจะไม่มีอะไรครับ มีประมาณนี้แหละ แต่ว่าจากที่ผม ดู gameplay ใน Devil May Cry ภาค 5 นะครับ มันมีเอฟเฟกต์พวกสายฟงสายฟ้าเนี่ย ผมมาเดาว่า ดันเต้ตัวเนี้ย อาจจะมาเป็นธาตุสายฟ้าก็ได้นะครับ จากตัว gameplay ใน Devil May Cry 5 นะครับ ก็เดานะครับอาจทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนที่ตัวเข้าจริงอาจจะไม่ใช่สายฟ้าก็ได้นะครับ หรืออาจจะมี2ธาตุก็ได้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมก็ภาวนา ให้เป็นธาตุสายฟ้านะครับ เพราะผมเนี่ยเมนธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับ หัวข้อที่2นะครับ ก็ New Nero in the Work นะครับ สำหรับ หัวข้อนี้เนี่ยผมอาจจะคิดไปถึงส่วนของการ rework ตัวละครนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าเป็น next character แต่มันเขียนแค่ว่า new Nero นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ เรียกว่าไงเดียอาจจะ rework ตัวละครให้เก่งขึ้น หรือว่าปรับความสามารถเนี่ยให้เก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าจากปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนก็ แทบจะไม่ได้ใช้เนโรกันแล้วนะครับ เพราะว่าเนโรมันค่อนข้างที่จะใช้งานยากกว่าตัวละครตัวอื่นนิดนึงนะครับ ตัวอื่นเนี่ยมันใช้งานง่ายกว่านะครับ ผมเลยเดานะครับ อันนี้ขอบอกตรงๆเลยว่าเดานะครับว่าเดาว่า น่าจะเป็นการ rework ตัวเนโรแต่มันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเนโร มือปีศาจหรือว่า เนโรตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือมันไม่บอกอย่างนี้จริงๆนะ ต้องรอดูว่าไอ้ New Nero เนี่ยมันจะเป็นเนโรตัวไหนนะครับ แต่ใจผมเนี่ยผมก็อยากให้ตัวเกมเนี่ยมันเอาเนโรภาค 5 มาในเกมสักทีนะฮะ เพราะว่าเนโรมีตัว damage แค่ตัวเดียวเอง ก็สำหรับข้อ 2 ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ผมคิดว่าไอ้ in the work เนี่ยอาจจะคล้ายๆ rework กันแหละ แต่รอดูกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไงก็ ถ้าเกิดได้ข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับข้อ 3 นะครับ ก็จะเป็น ดันเต้เวอร์จิลเนโร boss fight นะครับ ผมคิดว่า ไอหัวข้อที่ 3 เนี่ยอาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เราเนี่ยจะมาเจอบอสที่เป็นดันเต้เวอร์จิลแล้วก็เนโรนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้คำว่า boss fight เนาะ ก็เราคงต้องเจอ 3 ตัวนี้แหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่า ไอคอนเทนต์อันเนี้ยในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ คิดว่าอาจจะเหมือนใน ตัวเนื้อเรื่องนะครับ ที่พอเราเล่นเป็น Vergil Alpha และ Omega เนี่ยเราก็เจอกับดันเต้นะครับ ที่สามารถใช้อาวุธได้หลายชนิดในตัวเดียวนะครับ ผมก็คิดว่า เราก็น่าจะเจอกับดันเต้ ที่ใช้อาวุธได้หลายชนิด แล้วก็ Vergil ที่ใช้อาวุธได้หลายชนิดเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ รอดูกันว่าไอ้เจ้าดันเต้เวอร์จิลเนโร boss fight เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นอันที่ 4 นะครับ อันที่ 4 ก็จะเกี่ยวกับวังโลหิตนะครับ สำหรับวังโลหิตเนี่ยก็ถ้าเกิดแปลเป็นตรงตัวนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการไต่อันดับของวังโลหิต แต่มันไม่ได้บอกรายละเอียดว่าไอการไต่อันดับของวังโลหิตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันใช้คำว่าไต่อันดับเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะมีการปรับ หรือ มีการอัพคอนเทนต์อะไรสักอย่างเกี่ยวกับวังโลหิตนะครับ ที่ทำให้เราสามารถไต่อันดับได้ จริงๆแล้วในวังโลหิตมันก็มีไต่อันดับอยู่แล้ว ก็คืออันดับ rank ของเราครับที่เวลาเราทำที่ 1 ได้ต่อเนื่องหรือว่า ทำคะแนนอยู่ในอันดับที่ 1 ได้ มันก็จะ เลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ ในที่ Discord มันพิมพ์มา มัน2คำสุดท้ายมันเขียนว่า this month เนี่ยฮะ ก็ this month มันก็คือในเดือนนี้ แต่มันก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ อันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันหมายถึงอะไรของวังโลหิต อาจจะนะครับ อาจจะเกี่ยวกับการไต่อันดับให้ได้ที่อันดับสูงๆแล้วของรางวัลอาจจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะผมบอกได้เลยว่า ณ ปัจจุบันตอนนี้ของรางวัลของวังโลหิตสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ย มันก็คือ ของรางวัลแบบ ขยะครับ ตัวผมเองเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้สนใจอันดับในวังโลหิตเลยนะ คือขอเล่นแค่ให้มันผ่าน quest แค่นั้นเองนะครับ อันดับเท่าไหร่ผมไม่ได้สนเลย เพราะว่า กล่องเศษชิ้นส่วนที่ผมได้มา มันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้จริงๆเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่า ตอนที่ตัวเซิร์ฟ global เนี่ยมันอัปเดตมา มันจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง ขออภัยฮะ อัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับ สำหรับวังโลหิตก็น่าจะประมาณนี้แหละ ต่อมาก็เป็นข้อที่ 5 นะครับสำหรับข้อที่ 5 ก็ New Card นะครับแน่นอนว่า New Card หมายความว่าอาจจะมีธาตุใหม่เพิ่มเข้ามาอีก1ธาตุนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นธาตุอะไรนะครับ รายละเอียดไม่มีอะไรเลยจริงๆมีแค่คำว่า New Card เฉยๆเลยนะฮะแต่ว่ามันเป็น New Card ที่เติม S เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมากกว่า1ธาตุหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเกิดมันไม่มี S นะครับมันจะเป็นแค่1เดียวแต่พอมันมี S เนี่ยมันมากกว่า1ผมก็เลย ไม่ confirm นะครับว่ามันจะมาแค่ชนิดเดียว จากที่ผม คำนวณไว้เนี่ยมันอาจจะมีธาตุลม ธาตุลมธาตุน้ำธาตุดิน ธาตุแสงธาตุมืดโหมันมีธาตุเยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วมันใช้ตัว S เนี่ย ผมคิดว่า มันจะมีธาตุอะไรก็ในเมื่อตัวละครณปัจจุบันตอนนี้มันหลักๆมันมี4ธาตุอ๋ออาจจะมาเป็นเริ่มตัวแรกที่ดันเต้มอไซค์หรือเปล่านะครับที่มันจะมาพร้อมกับ New Card เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับ อันนี้ก็รอดูกันเหมือนเดิมครับว่า New Card กับดันเต้ตัวใหม่เนี่ยมันจะมา เชื่อมโยงกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไงก็อัปเดตอีกทีนึง อันต่อมานะครับก็จะเป็น PVP being work it on นะครับ สำหรับไออันนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวเกมอาจจะอัปเดตตัวละครเพิ่มเข้าไปในโหมด PVP หรือเปล่านะครับเพราะว่าจากตั้งแต่ตัวเกมเปิดจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวละครที่เราสามารถใช้ได้ใน PVP เนี่ยคือไม่ได้อัปเดตเลยนะครับก็คือตายตัวอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ รู้สึกว่า จะเป็น ตัวล่าสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่หลอดสายฟ้าหลอดสายฟ้ามันยังใช้ได้อยู่ ที่เหลือตัวอื่นมันใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้เจ้า PVP Being อันเนี้ย น่าจะ เพิ่มตัวละครเข้ามาในโหมด PVP ให้เราได้เลือกมากกว่าเดิมนะครับไม่งั้นก็โอ้โหน่าเบื่อจะตายนะครับในการเล่น PVP แบบ เล่นมาเนี่ยปีกว่าแล้ว PVP อ่ะก็มีแต่ตัวเดิมๆนะครับสำหรับตัว PVP ข้อที่6เนี่ยผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูอัปเดตเพิ่มเติมเหมือนเดิมครับผม ต่อมาเป็นข้อที่7นะครับข้อที่7เนี่ยก็จะคือของนรกนะครับอาจถูกยกเลิกและเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นซึ่งไอ้เจ้าของนรกเนี่ยที่ผมนึกได้เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คืออาวุธระดับนรก มีอันเนี้ยแน่นอน แต่ของอย่างอื่นที่เป็นของนรกเนี่ยก็คิดไม่ออกแล้วนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวรอดูว่าไอ้ของนรกเนี่ยถ้าเกิดมันยกเลิกนะครับแล้วมันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนอะไรเป็นอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรมานะครับ อันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะครับ อยากให้ทำมานานแล้ว แล้วมันก็เพิ่งจะมาทำณตอนนี้นะครับ ก็คือจะมี New Rune Page นะครับ อธิบายง่ายๆว่า หลังจากที่ตัวเกมอัปเดตสิ่งนี้นะครับ จะทำให้ตัวละครของเราสามารถใช้หน้าหนังสือรูนได้มากกว่า 1 หน้า ต่อ 1 เล่มนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราสร้างทีมว่ามีตัว damage เป็นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติ แล้วก็ตัว sup เป็นวีเสือดำ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยเป็นใครก็ได้ถ้าเกิดเป็นดันเต้เริ่มต้นก็จะไม่มี rune ประจำตัวนะครับ ก็จะเหลือเป็นแค่ rune ของเวอร์จิลผู้ข้ามมิติกับ rune ของวีเสือดำ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ ไอ้เจ้าหัวข้อนี้เนี่ยถ้ามันทำการอัปเดตมานะครับ จะทำให้เราสามารถใช้หน้า rune ได้ 2 หน้าพร้อมกันนะครับ ก็คือหน้า rune ของเวอร์จิลผู้ข้ามมิติกับ วีเสือดำนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วไอ้ความสามารถของหน้า rune อันนี้เนี่ยมันควรจะทำตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาทำตอนนี้ ในที่สุด เกมก็ได้ยินเสียงของพวกเรานะครับ ในเรื่องหนังสือ rune แล้วก็ทำเจ้าหนังสือ rune อันนี้มานะครับ มันมีข้อดีเยอะอยู่เลยนะครับ เพราะว่า อย่างเช่น น้องชายผมเนี่ยโกปิโก้นะครับเล่นทีมไฟนะครับ ก็จะมี เต้ปืน มีดันเต้กระบองไฟ แล้วก็น้องยังไม่มีดาบคู่นะครับ น้องก็เลยใช้ดันเต้เจ้าชายเนี่ยมาเป็นในอีกตำแหน่งหนึ่งแทน ก็จะทำให้ ทีมของน้องเนี่ยสามารถใช้ rune ของตัว damage เนี่ยได้ 2 ตัวพร้อมกันเลย ก็คือดันเต้ปืนกับดันเต้เจ้าชาย และไหนจะมี sup อีก ก็คือดันเต้กระบองไฟเนี่ยก็สามารถใช้หน้าหนังสือ rune ได้ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้หน้าหนังสือ rune เนี่ยมันใช้ได้ 3 หน้า มันก็พอดีกับการจัดทีมอยู่แล้วนะครับ จะทำให้ ความสามารถของทีมเนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนใครที่เล่น 2 sup กับ 1 damage เนี่ยมันก็เสริมสร้างความสามารถตรงจุดนี้เนี่ยไปอีกนะครับ เพราะว่า เอาตัวใหม่สุดเลยเนี่ยดันเต้แจ็คสันนะครับ rune เนี่ย มันมี ความสามารถตรงที่ว่าถ้าเกิดตัวดันเต้แจ็คสันนะครับออกจากสนามจะทำให้เพื่อนเนี่ย เพิ่มอัตรา cri ผมจำไม่ได้ว่าเลเวล5เนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันเพิ่มอีก 15 วินาที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรา เราต้องการความสามารถนี้ของดันเต้แจ็คสันเนี่ยเราก็ต้องใส่ rune ของดันเต้แจ็คสันณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ทำให้ตัว damage เนี่ย มันเสีย damage ไปนะครับอย่างเช่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติมันเสีย damage จาก skill ulti เนี่ยที่ เพิ่ม damage ของ skill ulti 60% มันเสียตรงนี้ไปเลยนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราเอาตัว ดันเต้แจ็คสันมา combo กับ ผู้ข้ามมิติเราจะเลือกใช้ rune ของใครเราก็เลือกใช้ rune ของผู้ข้ามมิติอยู่ดีเพราะว่า rune ของผู้ข้ามมิติเนี่ย มันเพิ่ม damage ของ skill ulti ตั้ง 60% มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับทีนี้พอการ ปรับเปลี่ยนหนังสือ rune ให้สามารถใช้ได้มากกว่า1หน้า พร้อมกันมันทำให้ศักยภาพของดันเต้แจ็คสันเนี่ยมัน sup ทีม ดีกว่าเดิมอีกนะครับก็ มีโอกาสเพิ่มอัตราคิแน่ๆละ15วินาทีให้เพื่อนเนี่ยจากหน้า rune ตัวเองทำให้ rune ของสาย sup จะไม่เป็น rune ขยะอีกต่อไปนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆผมอ่ะเกือบขาย rune สาย sup ไปแล้วนะเนี่ย ดีนะที่ยังไม่ขาย ผมมีขายแค่บางตัวก็คือ V Golem นะครับที่แบบไม่ได้ใช้จริงๆนะผมก็ขายทิ้งไปนะครับแล้วผมทำมาแบบเลเวล4 3เม็ดด้วย ก็น่าเสียดายอยู่นะครับที่ทำไปขนาดนั้นแล้ว แต่ตัว V เสือดำเนี่ยผมแค่ S บวกครับก็เลยเฉยๆนะครับไม่ได้ EX ไง ก็ถือว่า จุดเนี้ยตัวเกม ปรับมาได้ดีนะครับทำให้ rune ประจำตัวของ สาย sup เนี่ยมีค่าขึ้นมาทันทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตใน Discord เบื้องต้นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเบื้องต้นนะครับมันตัวเกมเนี่ยยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรจริงๆนะครับเดี๋ยวในส่วนรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดตัว Official นะครับได้ทำการอัปเดตรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอาอัปเดตนั้นมาบอกต่ออีกทีนึงนะครับเพราะว่าคนที่เล่นเกม Devil May Cry บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Discord ของDevil May Cry Perk of Combat ใน Discord นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า เป็นอัปเดตที่ ไป ในทิศทางที่ดีนะครับแต่ยังมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ตัวเกมก็ไม่คิดจะทำก็คือ เรื่องบั๊กนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบั๊กตกแมป ผมก็ยังเจออยู่บั๊กเสียงหาย บั๊กกด skill ulti ไม่ได้บั๊กเด้งออกจากเกมผมก็ยังเจออยู่นะครับอยู่ๆก็เด้งเฉย โหลดหน้าบอสขึ้นมาปุ๊บเด้งเลยค้างเลยเกมค้างก็ยังไม่มีการแจ้งว่าจะแก้ไข บั๊กตรงนี้นะครับก็ รอดูในอนาคตนะครับว่าตัวเกมอาจจะแก้บั๊กให้พวกเราก็ได้นะครับ สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นของอัปเดต Global เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิป อัปเดตก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ